สามก๊กฉบับเล่ารวมๆเล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่สิบ อย่างที่บอกไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ นอกจากตันเต๋งแล้วยังมีขุนนางฝ่ายพลเรือนผู้มีตำแหน่งเป็นกุนซือที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งที่มีความซื่อสัตย์และภักดีต่อนายของตนเอง ไม่ทิ้งหลักการเพื่อเอาผลประโยชน์ฝ่ายตนเพียงอย่างเดียว และยังมีสำนึกถึงความเป็นข้าของแผ่นดินที่คิดถึงผลประโยชน์ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถประคับประคองตน ให้อยู่รอดจนกระทั่งแก่ตายในท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของเหตุการณ์บ้านเมืองได้อีกด้วย ถ้าพูดถึงสามก๊กและเอ่ยถึงที่ปรึกษา อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อของกาเซียงนะ กาเซียงเป็นขุนนางผู้มีปัญญาเฉียบแหลม มีความซื่อสัตย์และภักดีต่อเจ้านายเป็นอย่างยิ่ง สามารถออกอุบายให้เกิดประโยชน์ต่อเจ้านายอยู่เสมอ สถานการณ์ยุคสามก๊กนั้นมีการแปรปรวนไม่แน่นอน ทำให้ตลอดชีวิตของกาเซียงต้องเปลี่ยนเจ้านายถึงสี่คน แต่กาเซียงก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาช่วยให้เจ้านายแต่ละคนประสบความสำเร็จได้ทั้งสิ้น โดยการให้คำปรึกษาแต่ละครั้งนั้นจะเป็นคำแนะนำที่ช่วยให้บ้านเมืองได้ประโยชน์ด้วยเสมอ และสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับของขุนนางทั่วไปจนถึงบั้นปลายของชีวิต กาเสียงทำได้อย่างไรนั้นมาฟังเรื่องเล่าของกาเสียงที่ปรึกษาคนนี้กันค่ะ เจ้านายคนแรกของกาเสียง มีชื่อว่าลิฉุย เป็นหนึ่งในทหารซ้ายขวาของตังโต๊ะ ยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะตังโต๊ะเป็นผู้ที่ฉวยโอกาสเข้าไปตั้งตัวเป็นใหญ่ในเมืองหลวงในช่วงเวลาของการกำจัดกลุ่มขันทีกังฉิน เมื่ออ้องอุ่นขุนนางผู้ใหญ่วางแผนปราบตังโต๊ะลงได้ตอนแรก ลิฉุยส่งหนังสือขอสวามิภักดิ์ต่ออ้องอุ่น แต่อ้องอุ่นไม่ยอมให้อภัย ลิฉุยจึงคิดหนีเอาตัวรอด กาเสียงได้เตือนสติลิฉุยให้รวบรวมไพร่พลบุกเข้าวังเพื่อแก้แค้นแทนตังโต๊ะผู้เป็นเจ้านาย ดีกว่านี้ไปให้เขาตามจับ ลิฉุยจึงได้สติ ร่วมมือกับกุยกีนายทหารซ้ายขวาของตังโต๊ะอีกคนหนึ่ง ยกกองทัพบุกเข้าเมืองหลวง ผลปรากฏว่ากองทัพของลิฉุยกุยกี สามารถเอาชนะกองทหารของลิโป้และสามารถตั้งตัวเป็นใหญ่ในเมืองหลวงแทนตังโต๊ะได้ ต่อมามีนายทหารจากสองหัวเมืองร่วมมือกันยกกองทัพเข้าตีเมืองหลวงเพื่อจะปราบลิฉุยกุยกี กาเสียงประเมินสถานการณ์แล้ว แนะนำให้ลิฉุยตั้งมั่นอยู่แต่ในเมืองไว้เฉยๆไม่ต้องออกรบ ร้อยข้าศึกเสบียงหมดจะต้องถอยทัพไปเอง เมื่อสถานการณ์เป็นไปตามที่กาเสียงคาดไว้ ตั้งแต่นั้นมาลิฉุยก็ให้ความเชื่อถือกาเสียงอย่างยิ่ง แต่ตัวลิฉุยนั้นเป็นคนหยาบช้า มีนิสัยข่มเหงขุนนางและราษฎรจนเคยชินตั้งแต่สมัยอยู่กับตังโต๊ะ พอได้มีอำนาจอยู่ในมือก็ใช้ปกครองบ้านเมืองด้วยความทารุณยิ่งกว่าสมัยของตังโต๊ะเสียอีก แม้กาเสียงจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเจ้านาย แต่ก็ไม่ได้ทำการใดๆในลักษณะเป็นปรปักษ์ กลับใช้กลยุทธ์ในทางสร้างสรรค์ โดยถือโอกาสที่ได้รับความเชื่อถือจากลิฉุย แนะนำให้ลิฉุยทนุบำรุงราษฎรและแสวงหาผู้มีสติปัญญาเข้ามาช่วยงาน ลิฉุยฉุกคิดได้จึงยอมทำตามคำแนะนำเพื่อหวังให้ตนอยู่ในอำนาจได้นานขึ้น ช่วงเวลานั้นบ้านเมืองจึงมีความสงบสุขขึ้นมาบ้าง แต่ลิฉุยก็คือลิฉุยไม่ทิ้งนิสัยเดิม ทำดีอยู่ได้ไม่นานก็กลับมากดขี่ข่มเหงขุนนางและราษฎรอีก กาเซียงต้องทนดูเจ้านายกระทำความชั่วอยู่เนืองๆ จนกระทั่งลิฉุยกุยกีเหิมเกริมหนักข้อขึ้นกระทำการหยาบช้าต่อฮ่องเต้ กาเซียงจึงตัดสินใจแอบช่วยเหลือบ้านเมืองอย่างลับๆ ครั้งหนึ่ง เมื่อกาเซียงไปเยี่ยมเยียนและตรวจความเรียบร้อยของกองทหาร พวกทหารฟ้องว่าตั้งแต่ลิฉุยได้เป็นใหญ่ ลิฉุยไม่เคยสนใจให้ความดีความชอบแก่พวกตนเลย กาเสียงจึงบอกอนุญาตให้ทหารที่อยู่ในกองทัพของลิฉุยที่เป็นคนมาจากบ้านนอกกลับบ้านได้ พวกทหารดีใจกันมาก ต่างพากันออกจากเมืองหลวงกลับบ้านเดิมของตน เป็นการตัดกำลังทหารของลิฉุย กำลังทหารของลิฉุยจึงลดลง ในขณะที่กาเซียงต้องตกอยู่กับลิฉุยต่อไปด้วยความจำใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง โจโฉ ยกกองทัพไปยังเมืองหลวงตามราชโองการลับเพื่อปราบลิฉุย กาเซียงเห็นได้โอกาสจะแยกตัวออกจากลิฉุย จึงเสนอความเห็นให้ยอมแพ้โจโฉ ลิฉุยไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงกับสั่งประหารกาเซียง กาเซียงจึงอยู่กับลิฉุยต่อไปไม่ได้ จำต้องหนีออกจากเมืองหลวงกลับมาอยู่บ้านเกิดของตน หากเป็นยุคสมัยปัจจุบันนี้ ใครเจอปัญหาอย่างกาเซียงคงมีการเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนเจ้านายกันเป็นว่าเล่น การที่กาเซียงต้องทำงานอยู่กับเจ้านายที่ละโมบโลภมาก เห็นแก่ตนเองไม่เห็นแก่บ้านเมือง ทำให้กาเซียงอยู่อย่างลำบาก แต่แม้จะเป็นเช่นนี้กาเซียงก็ไม่ทรยศเจ้านาย และพยายามให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองอยู่เสมอ เมื่อเห็นว่าเจ้านายหลงในอำนาจจนเกินเยียวยาเสียแล้ว และตนเองไม่สามารถทำประโยชน์แก่บ้านเมืองได้แล้วจึงตัดสินใจแยกตัวออกจากเจ้านาย แต่ก็ไม่ได้ใช้วิธีการหนีไปเฉยๆ เมื่อเกิดความขัดแย้งกับเจ้านายถึงขนาดจะเป็นอันตรายต่อตนเอง กาเซียงถึงได้ละทิ้งเจ้านายไป นั่นเป็นเพราะกาเซียงยังยึดมั่นในความซื่อสัตย์และภักดี ทั้งยังมีหลักการทำงานโดยเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองนั่นเอง